ครับ
เนื้อ
ผมเอารวมเลยครับ เอาพิเศษนะครับ ขายชามเท่าไหร่
พิเศษห้าสิบบาท
อ่า เอาห้าสิบบาทครับ โอเค หอม หอมสมุนไพรครับ นี่ตกงานครับ ถ่ายคลิปอย่างเดียว
เหรอ
อ่า รวมเลยครับ รวมเลย พิเศษห้าสิบโอ้สะอาดมากครับ ดูดู เนื้อแดงสดมากเลย เอาน้ำตกครับ นี่ครับ ดูการลวกนะครับ ตามสายตาผมนะครับชำนาญมากครับ ลวกถือว่าลวกเนื้อเป็นนะครับ ในฐานะเชฟขอพูดเลยลวกเนื้อเป็น คือเนื้อมันยังเด้งอยู่ครับเห็นไหมครับ เนื้อเด้งๆนะครับ ถ้าลวกนานเนื้อจะไม่อร่อยนะครับ จะเหนียวนะครับ อ่า แม่ค้าก็จะเอาเลือดใส่นะครับ นี่ หอมรวมสำหรับผมนะครับกินก๋วยเตี๋ยวทุกครั้ง ผมต้องชิมน้ำซุปก่อนนะครับ ก่อนจะปรุงนะครับ กลิ่นหอมของสมุนไพรต่างๆนะครับ เป็นรสชาติที่นัวนะครับ ถ้าใครไม่กินเค็มก็คือกินได้เลยนะครับสำหรับผมจะเพิ่มพริกอีกนิดนึงครับ อันนี้ผมพูดตามตรงนะครับ ไม่ได้มาเชียร์คนในหมู่บ้านเดียวกันนะครับ ถือว่าผ่านเลยครับสำหรับผมนะครับ น้ำซุปนะครับ ดูครับ ให้เยอะมากครับห้าสิบบาทครับ ลูกชิ้นเท่ากับปั้นเลยครับ แล้วหมูกับเนื้อแกลวกแบบเด้งๆเลยครับ ต้องกินกับกะปิ สลัดอ่อนๆครับ พริกหนึ่งเม็ด ใส่ไปเลย จัดไปเลยครับคำแรก ผมบอกเลยว่าก๋วยเตี๋ยวมันสำคัญที่น้ำซุปนะครับสำหรับร้านนี้แล้วไปเปิดในเมืองได้สบายเลยครับ สู้ได้ เหงื่อท่วมตัวเลยนะครับ เวลาคนกินก๋วยเตี๋ยว พวกเนื้อพวกลูกชิ้นจะกินทีหลัง จะหมดทีหลังเส้น <laughs> ก็แปลกดีเหมือนกันเหลือน้ำนิดนึง โอ้อิ่มเลย เอฟ ซี ผมที่อยู่ใกล้ๆนะครับ บ้านหนองปลาดุก ตำบลบ้านผึ้ง อำเภอเมือง จังหวัดนครพนมนะครับ ผ่านมาแวะชิมได้ครับ ร้านป้าแห้ง บ้านหนองปลาดุกใหญ่นะครับ ไม่ใช่ปลาดุกน้อย ผมชิมแล้วครับ ผ่านครับ